คำโบราณเพิ่นว่าไว้งัวควายนั่นมีคุณควรค่ายามฝนดอกได้แก่กล้ายามแล้งได้แก่ฟืนพี่น้องเอ้ย คันมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้ข่มเขาหักอย่าได้เอาเทียมไถใส่เกวียนกุมไข่ให้คอยอดสาเลี้ยงเอาไว้แลดูตามประเภทให้คอยสมเพชเลี้ยงไว้เอาขี้ดอกใส่ลานเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่านกอีเอี้ยงกินหมากโพให้พี่น้องแซวแซวเสียงมันบ่มีตัวห้องแซวแซวห้องตัวเดียวหมดหมู่เด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามาหาควายไปเลี้ยงราคาบักแค่นี้ถูกปานน้ำพี่น้องมื้อนี้เอาเป็นว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับผมซื้อเป็นของเจ้าของได้ทันทีเลยนะครับผมเอาไปพอกับเจ้าของควายพ่อยมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีจักรายการครับพ่อ
มื้อนี้มีอยู่4รายการครับ
มีอยู่4รายการเอา
ครับ
รายละเอียดรายการแรกเลยครับนี่
เป็นแม่ลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรกครับผม
ครับ
ลูกเราเป็นลูกผู้ใด
ลูกเป็นหลานเบิ่มครับ
เอาครับผมเหมือนผู้ลูกเป็นลูกผู้ใดก็พ่อนี่
เป็นหลานเบิ่มพันล้านครับ
ลูกเป็นหลานเบิ่มพันล้านแม่แล้วเดียบัดนี่
แม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
แม่สายเพชรอุดรความสูงแม่สูงหลายปานใดครับ
130ครับบวกอยู่
สูง130บวกเอาเป็นว่าราคานี่ชุดนี่พ่อเปิดไว้หลายปานใดนี่
29,500ครับ
29,500 เอาลูกไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อราคาที่พ่อยกเปิดไว้คือ29,500นะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมขอเบอร์ที่สามารถติดต่อได้นะครับ
094ครับ
ครับผม
507ครับ
ครับ
5986ครับ
ครับผมอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเด้อพี่น้องเด้อเอาหลังจากเบิ้งลำชิงแล้วมาเบิ้งด้านหน้าจักหน่อยพี่น้องอ่ะเบิ้งหน้าเขาเด้อครับผม ควายตัวนี้เป็นควายสายเพชรอุดรแต่ว่าเราบ่สูงมากดอกพี่น้องแต่ว่าเราทรงลูกเนาะ
ครับ
ครับผมถือว่าได้ควายหนังหนาซาใหญ่ตัวนี้ครับผมเป็นควายหนาเด้อพี่น้องเด้อสายเพชรอุดรนี่หนาแน่นอน เล็บงามหนาสวย บักเผาใหญ่ตัวนี้ได้ เราได้ลูกมาจากโตแล้วครับ
ลูกตัวแรกครับแลนอยู่นี่แหละครับ
อ๋อลูกตัวแรกนี่ครับเมื่อกี้นี่เป็นตัวเมียเนาะ
ครับ ตัวเมียครับ
ครับผมลูกเราแลนไปแลนมาไปหาหมูเดี๋ยวสิไข่เบิ้งลูกคักๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งแม่ก่อนเอามาที่นี่ผู้แม่นี่เหลือด้านท้าย ครับผมได้เห็นหน้าแล้วพี่น้องเหลือด้านท้ายสิให้เบิ้งท้ายแม่เด้อบัดนี้เด้อครับผมว่าแม่เราเป็นจังไดพี่น้องหน้าซื้อหน้าขายบ่สมน้ำสมเนื้อบ่กับราคาที่พ่อยบเราเปิดไว้นี่ โอ้ยความยาวนี่บ่ธรรมดาพี่น้องครับผมท้ายก็ใหญ่ควายตัวนี้หางลามดีเด้พ่อยบเนาะ
ครับ
ครับผมควายตัวนี้ได้อ้างได้หนาได้เงาเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคา29,000หาใส่บ่ได้เว้าง่ายๆเพราะว่าหนึ่งคือซื้อตอนนี้เป็นควายลูกแรกความสูงยังสามารถไปต่อได้แล้วก็มีลูกติดมาตัวหนึงเป็นลูกตัวเมียพร้อมนะครับผมแม่เขาเนี่ยเป็นสายเพชรอุดรเล็บงามหนาอุ้ยอ่างลึกเนาะพอยมเนาะ
ครับ ครับ
อุ้ยสมน้ำสมเนื้อเด้ราคานี่ พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อได้สบายราคานี่จับต้องได้เลย
ครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจเดี๋ยวบัดที่นี่สิไปให้เบิ้งลูกคักๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมให้เบิ้งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อค่อยน้อยตัวเนี่ยครับผมโอ้ยนี่ล่ะลูกเล่าพี่น้องครับผมเอาคักขนาดพี่น้องหลานเบิ่มพันล้านอายุได้เดือนหนึ่งวันที่ครับ
ครับ
เป็นควายตัวเมียพร้อมพี่น้องผู้แม่กะเก่งผู้ลูกกะเก่งเด้อนี่ราคานี่แหละครับมันสามารถจับต้องได้เลยเนาะ ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจอยากซื้ออยากขายให้โทรมาหาพ่อยบเด้อพี่น้องเด้อหรือจะเข้ามาชมตัวจริงก็ได้อยู่บ้านหนองกรุงอำเภอหนองนาคำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จังหวัดขอนแก่นเท่านี่แหละครับผมเอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ้งชุดต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้สาวน้อยนะครับผมโอ้ยพี่น้องครับผมสูงหลายปานใดพ่อยบ
ประมาณ123นี่แหละครับ มันวัดบ่ได้ปานใด
อ๋อมันเพิ่งสนตะไคร้เมื่อเช้านี้
เพิ่งสนตะพายเมื่อเช้านี่ครับ
ครับผมเป็นลูกเก้าเจริญมาทีครับ
ครับ
โอ้ยเป็นตัวเมียพร้อม ครับผมบัดที่นี่ราคาพ่อยบเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่
29,500ครับ
29,500พี่น้องควายสาวน้อยอายุได้จักเดือน
10 เดือนครับ
อายุได้10 เดือนความสูงประมาณ123พี่น้องครับผมเอาครับผมให้เบื้องด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อหน้าสวยหน้าเขางามพี่น้องสีดอกเหล้าเขาออกงามควายน้อยตัวนี้ถือว่าได้นะครับผมเสื้อสายดีเป็นลูกเก้าเจริญเราบ่ทันได้เป็นเสือกเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบื้องท้ายพุ่นนะโอ้ยเงาหางกระใหญ่บรรทัดหลังกระตรงตัวน้อยๆที่มาคู่กันนี่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อครับผม ว่าตัวนี้ก็เลยครับผมแต่ว่าควายแม่นี่ควายสาวน้อยตัวนี้อายุได้10 เดือนนี่ถือว่าเก่งเนาะ
ครับ
ครับผมเพราะว่าหน้าเขาสวยพี่น้องครับผมเสื้อสายดีปัญหาคือตอนนี้ว่าง่ายๆพี่น้องก็เพิ่งสนตะไคร้แล้วบ่เป็นเสือกจับจังไดก็โดดโด่งโดดโด่งอยู่นี่ล่ะครับผมแต่ว่าความงามเริ่มปรากฏให้เห็นเลยพี่น้องครับผมหนาพัฒนาต่อแต่ว่าคันสนตะไคร้ไม่สิคันเอาไปมัดโยงไปบ่ทันได้โดนได้พอยมนี่
ครับสิเป็นง่ายเยอะครับ
ครับผมอันนี้เราเพิ่งสนมือเช้านี่พี่น้องเพิ่งสนตะไคร้มือเช้านี่เด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องครับผมให้เบิ่งหน้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าควายตัวนี้โอ้ยงามงาม พูดอ่ะหน้าสวยเขากลางเขาตากดีพี่น้องครับผม โอ้ถือว่าคักพี่น้องครับผมราคาเปิดไป29,000นะพอเนาะ
ครับ
29,000ซื้อๆติ
9,500ครับ
29,500 ความสูง123พี่น้องครับผมมันสนตะไคร้ไหมมันเป็นห้นๆอยู่แต่ว่าเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายตัวเมียตัวนี้พอยบเราเปิดไป29,500ท้ายสวยท้ายงามเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาหน้าเขาได้เบิดเลยครับผมท้ายใหญ่ท้ายหนาท้ายบักนาวตัดควายน้อยตัวนี้ผู้ใดได้ไปปั้นเขาสนามได้สบายก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันนะครับผมควายงามๆแบบนี้โดนๆมีเทือครับผมอันนี้เป็นลูกเก่าเจริญเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ครับผมผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งอยู่บ้านหนองกุงเด้อพี่น้องเด้ออำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นเท่านี่ล่ะให้โทรมาหาพ่อยบก้อยน้อยตัวนี้เก่งมากเลยแต่ว่าพอเลี้ยงผู้เม่งเขาไก่บ่ได้มันสนตะไคร้ไหมต้องขอโทษขออภัยแต่ว่าความใหญ่ความงามได้เบิดเลยตัวนี้สมซื่อโอ้ครับผมปลาเป็นลูกเก่าเจริญนี่ครับขนาดราคาเปิดไว้29,500นะครับผมเอาก็ฝากไว้ผู้ใดสนใจจังโทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งครับผมอันนี้ลักษณะเขาเราเป็นรูปหัวใจเลยนี่พี่น้องเป็น mini heart ผู้ได้บ่ธรรมดาเนี่ยเอาครับผมพ่อตัวนี้เป็นจังไดครับรายละเอียดนี่
ควายตัวนี้ท้อง
ครับ
4 เดือน
ตก4 เดือน
กับเบิ้มเวียงเก่าควายดังทั้ง อำเภอเวียงเก่าครับ
ครับผม
เป็นสายเบิ้มพันล้านครับ
อ๋อครับ บัดที่นี่ความสูง
ประมาณ129 28ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณ128 29ว่าซั่นว่าพี่น้องครับผมบัดที่นี่เป็นควายหนังหนาสายใหญ่เป็นสายอนุรักษ์เนาะพ่อ
ครับ สายอนุรักษ์ครับ
บัดที่นี่ท้องได้4 เดือน
ครับ
กับเบิ้มผู้ใดก่อกับเบิ้ม
เบิ้มเวียงเก่าสายเบิ้มพันล้านครับ
โอ้สายเบิ้มพันล้านแต่ว่าเป็นเบิ้มเวียงเก่า
ครับ
โอ้ ราคาพอยเปิดไปหลายปานใดก่อนนี่
19,500 บาทครับ ครับ
19,500 ควายท้อง4 เดือนเนี่ย
ครับ
ว้ยคือคักคือแน่แต่ละพี่น้องครับผมท้อง4 เดือนแล้วเด้อพี่น้องราคา19,000เอาเถอะแม่พี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายไปพัฒนาต่อเอาไปเลี้ยงกินน้องเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้เป็นสายอนุรักษ์หนาเขาพี่น้องเบิ้งเขาเป็นเขารูปหัวใจเลย หัวโหนกดีหนาเง่าครับผมนี่ปลายหูสอยอยู่นิดนึง
ครับ
อาจจะคลองตะปู
ครับ
<laughs> ครับผมแต่ว่าเอิกบักเผาเราใหญ่ๆพี่น้องครับผมเขาว่าควายแบบนี้ส่งลูกขันเทพมันแม่นบ่พอยกสถิติเราบ่
แมนครับแมน แมนครับ ลูกเราเก่งอยู่ได้ครับ
อ๋อลูกเรานี่ขนาดปานไหน
140 140ขวบสู้โตเลยครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมถึงว่าเพราะว่าเข้าเจ้าว่าควายแบบนี้มันเป็นควายส่งลูกแม่พี่น้องครับผม
ครับ
อันเป้าจังสี่เด้อพี่น้องเด้อลูกของตัวนี้พ่อเลี้ยงผู้แม่ก็เห็นอยู่ดอกครับผมถือว่าเก่งขนาดเลย เป็นควายทรงลูกเลยคันสันบ่กล้าเว้าขนาดนี้พี่น้องรับประกันกันขนาดนี้แหละถือว่าเราทรงลูกใจลูกบ่ธรรมดานะครับผมสูง140กว่าสุดโตเลยบัดที่นี่ลูกตัวอยู่ในท้องนี่พ่อยบเป็นตัวที่ไหนแล้วครับนี่
เป็นตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่
ครับ
โอ้พี่น้องครับผมเป็นควายสายอนุรักษ์ลูกตัวที่สี่สิไปเด้อพี่น้องเด้อครับผมท้องได้4 เดือนกับสายเบิ่มพันล้านซื้อว่าเบิ่มเวียงเก่าวัดที่
ครับ
ครับผมราคานี่แหละครับพ่อยบเปิดไว้19,500 บาท
500 ครับ
แม่พี่น้องครับผมนี่บ่เขาเจ้าว่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายง่ายได้กินคาเลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีมันแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมความสูงบ่สูงหลายดอกควายตัวเนี้ยสูง128 29แต่ว่าทรงลูกนี่สูง140นี่ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ควายตัวนี้เอาบัดที่นี่ให้เบิ่งด้านท้ายจักหน่อยกันนะครับผมเบิ่งแข้งขาหน้าเขาล่ำชิงได้แล้วพี่น้องเขาเป็นรูปหัวใจเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหางหางกะลามอยู่ได้ล่ะพ่อยบ
ครับ
เอามันเป็นจังไดคือขายถูกแก
เพิ่น เลิกเลี้ยงไหมครับผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอาไปให้พ่อแน่มันสิไปเวียดว่าซั่น
ครับ ครับ
ก็เลยไทยทำไทยชีวิตเพิ่นมานั่นแหละครั้บ
โอ สำไทยชีวิตมาเนาะแม่ม่านพี่น้องครับผมขันเป็นคนก็ถือว่าท้องกลมท้องใหญ่พวกแม่ม่านเอาเป็นว่าจังสี่พี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ควายแม่ม่านพี่น้องเอาไปรุ่นว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียอยู่ในท้องในท้องได้4
ครับ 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 ครับ
เดือนเป็นควายหางไงอ่างไงเป็นสายเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
ครับ
หน้าเขาเป็นลักษณะรูปหัวใจเป็นของแปลกหน้าเก็บอีกทีนึงครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายอนุรักษ์เชิงอนุรักษ์เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดซื้อไปก็ถือว่าเป็นมงคลแก่เจ้าของนั่นแหละคันควายแบบนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ในราคา 19,500 ครับผมโอ้ครับขนาดพี่น้องครับผมให้โทรมาต่อรองมาคุยกันเอาเพราะว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงผู้เม่งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะครับผมก็ฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมรายการหนึ่งอู้อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับพยมเนี่ย
ครับผม ตัวผู้ครับ
ควายผู้ สูงหลายปานใดครับนี่
140บวกครับ
สูง140บวกแล้วเป็นลูกผู้ใดพยม
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
เอกสารครบเนาะครับเนาะ
โอเกสารมีครับ
เอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อโอ้หนารอมากเลยช่วยตัวนี้ให้เบิ่งด้านหน้าก่อนพี่น้องครับผมอายุได้จักปีครับ
ปี9 เดือนครับ
ปี 9 เดือนราคาเดบัตนี่
เปิดไว้49,000 บาทครับ
49,000ป้าพี่น้องควายตัวนี้ล้อรอพี่น้องครับผมหน้าสวยเขากลางเขาตากคุบเขาบักใจได้ดอกเขาเนี่ย พี่น้องครับผมตาสวยมากเลย เป็นควายสามอ่องพร้อมด้วยเนี่ยพ่อ
ครับ
เนาะ
ครับ
เป็นควายผู้ที่ถือว่าสมดุลมากเลยพี่น้องมองมาจากข้างหน้าข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เราขึ้นได้ไปพ่อเนี่ย
หัดปีนแล้วครับก็ตอนนี้หัดปีนแล้ว
โอ้พี่น้อง
เขาแล้วคือสีได้อยู่ดอกครับ
เนาะ
ครับ
เอากะยังบ่อายุบ่ทันได้หลาย
อายุบ่ได้หลายครับ
ครับผมลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องสูง140กว่า
ครับ
เอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อราคาพอยกเปิดไว้49,000ควายตัวนี้
ครับ
ผู้ใดอยากได้ควายไปคุ้มฝูงลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องครับผมเสื้อสายของเบิ่มพันล้านตัวนี้ก็ฝากไว้เลยถือว่าหน้าเขานี่โอ้ยสวยมากหน้ารอหน้ายกดีขนาดหัวโหนกพร้อม
ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับ
ขานี่เราพอยกเบิ่งขาดูบ่ล่ะ
ขาใหญ่ครับ
โอ้ยเนาะมันสิใหญ่ไปอีกได้บ่ธรรมดา
ใหญ่คักครับควายตัวนี้ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้ปีเท่าไหร่ก่อน
ปี9 เดือนครับ
สูง160กว่านี่มีเห็นเลยนี่เนาะ
ครับแม่เพิ่น146เลยครับ
อ๋อผู้แม่สูง 146ห้อยกษัตริย์มันสิบ่หลักปีนฮอดหลักเจ็ดมันสิพยพ
ครับ พูดแล้วครับอนาคตมีครับตัวนี้
เนาะ
ครับ
โอ้อนาคต
บ่ธรรมดาครับ
ครับ โอ้พี่น้องขาบักใหญ่หนึ่งลำคิงดีขนาด
ขาใหญ่ครับครับ
อนาคตนี่ความสูงนี่ สามารถปีนไปได้ฮอดหลักเจ็ดพุ่นละพี่น้องครับผมเนาะ
ครับ ครับ
ครับ107กว่านี่ถือว่าสบายมากแล้วตัวนี้ไข่เสมอดีมากเลยพี่น้องท้ายสวยอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับบรรทัดหลังใส่ได้เป็นลูกเบิ่มสุกไส้เบิ่มพันล้านอายุได้ปีกว่าๆหนึ่งแหม่
ครับ
โอ้ราคาเปิดไป49,000วันดี
ครับ
โอ้พี่น้องครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดอยากได้ควายใหญ่นะครับผมควายผูใหญ่นี่เอาไปคุ้มฝูงตอนนี้เราขึ้นบ่ทันได้ดอกพี่น้องเป็นควายน้อยอยู่เอาไปจับสัตว์แต่ว่ากำลังสิหัดแล้วล่ะเนาะ
หัดปีนครับ
กำลังเริ่มแล้วพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ราคาที่พ่อยกเปิดไว้เป็นตะซื้อเป็นตะขายเป็นตะฟังพี่น้องครับผมเป็นตะมาเบิ่งตัวแท้คืออย่างนี้ นั่น ครับผมอยากให้มาเห็นตัวแท้พี่น้องควายตัวนี้โอ้ยคักขนาดพี่น้องราคาที่พ่อยกเปิดไว้คือ
9,000 บาทครับ
49,000 บาทพี่น้องครับผมคักขนาดควายผูตัวนี้พี่น้องครับผมเสื้อสายดีอัตลักษณ์ชัดเจนมีเอกสารครบเนาะพ่อยกเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมเอาวันที่นี่ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้เป็นควายผูอายุปี9 เดือนวันที่ครับ
ปี9 เดือนครับยางสวยๆด้วยลูกคุณนะ
เอา
รอคักได้พ่อ
ให้เอายางให้เบิ่งกันนะครับผม
ครับ
ปี9 เดือนเอายางให้พี่น้องเขาเบิ่งบ่หนาสวยหนารอมาก
ขาใหญ่ครับครับขา
ก็ดูโครงสร้างดีไหมพ่อยก
ใหญ่ครับหน้าเขากับว่ามันกว้างก็พอหมดแล้วครับ
โอ้
ยางดูลูกคุณนะ
ครับ
รอครับรอบ่ผิดหวังครับพอคุ้มฝูงเนี่ย
ถ่ายกระใจหากระลำ
ครับ
เอาครับผมกับฝากพี่น้องไว้แล้วกันผู้ใดอยากได้ควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเสื้อสายดีครับผมเป็น
ครับ
ลูกของเสียเบิ่มพันล้านนะครับพอยบเราเปิดไว้ในราคา49,000
ครับ
บาทผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยหรือจะมาชมตัวจริงทุกโตก็ได้อยู่บ้านหนองกรุง
ครับ อำเภอ
อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะพี่น้องครับผมก็ฝากไว้เอาพอยบมีหยังสีฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ครับ ครับ ครับคัน FC มักกะโทรมาครับ มีหม่องเอากันคือเก่านั่นแหละครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมมื่อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพ่อยบนะครับที่เอาควายแต่ละโตมาให้พี่น้องเฮาเป็นทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งสำหรับผู้ที่กำลังหาควายไปเลี้ยงพี่น้องรับรองว่าเบิ้งของพ่อยบเบิ้ง EP ของพ่อยบนี่ได้กลับบ้านติดมือไปทุกคนเพราะว่าราคาเราบอกว่าสามารถคุยกันได้เนาะ
ครับ
อย่าฝ่าว่าหน่อยอย่าฝ่าว่าหลายพี่น้องครับผมก็ฝากเลยนะครับผมโทรมาคุยกันได้กันทุกคนเอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อยบครับผมเอาขอบคุณพ่อยบครับผม
ครับ ครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ตัวไหนบ่ว่าสิเป็นควายผู้ใหญ่ตัวนี้ หรือสิ พวกที่ไทยก้อนหนานี่นะครับผมทุกตัวพี่น้องสามารถจับต้องได้ทุกรายการเพราะว่าพอยว่าโทรมาย่ำใดปุ๊บนี่เราแบ่งหมดตลอดเลยนะครับแบ่งทุกคน
แบ่งทุกคนครับครับ
เนาะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม